Let's get together now 花咲く季節 Let's get together now 一緒に行こう Let's get
สามารถนั่งบัสนะคะ จากป้ายหมายเลข 6 นะคะ ใช้เวลา 20 นาทีก็จะถึงที่นี่แล้วค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายนอกนะคะ ที่นี่เขาจะเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่ามีอะไรให้ชมกันบ้าง จากทางเข้าด้านหน้านะคะ เราเลี้ยวขวาค่ะ เดินมาตามทางเรื่อยๆ เราก็จะเจอป้ายนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายก็คือไปในส่วนของไซต์โซนนะคะ จากทางออกตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็เดินตามทางเดินเนี้ยแหละค่ะ ไปเรื่อยๆ ไกลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้กว้างมาก นี้เราเดินมาเจอนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็มีไกด์นะคะนำเที่ยวเหมือนกัน เขาก็จะค่อยๆอธิบายทีละจุดทีละจุดไป เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาชมจุดนี้กันบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร หลุมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 หลุม กว้าง2 เมตรนะคะ ลึก 1 เมตร เขาบอกว่าซากที่เห็นตรงนี้ค่ะ ก็คือซากของต้นเกาลัดนะคะ ที่เขาเคยใช้เป็นเสาในการสร้างมาก่อน แต่ละจุดนะคะ เราก็จะเจอเป็นคล้ายๆเป็นโดมนะคะ ลักษณะคล้ายๆแบบนี้แหละค่ะ เขาก็จะสร้างขึ้นมาเพื่อคลุมนะคะ วัตถุโบราณหรือว่าเศษซากต่างๆ ข้างในก็ติดแอร์นะคะ เราก็สามารถเข้าไปชมได้ เดี๋ยวสำหรับจุดนี้เราลองเข้าไปดูนะคะว่าคืออะไร
Let's get together now 小さな奇跡 Let's get together now
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือเป็นบ้านแบบโบราณนะคะ ที่เขาจำลองขึ้นมาใหม่ ก็ลักษณะบ้านก็จะเห็นว่าเป็นเสา6ต้น เหมือนกับที่เราเจอกันข้างในฮอลล์เมื่อสักครู่นะคะ ดูประตูบ้านสิคะ แบบว่าเล็กนิดเดียวอะ เข้าได้ทีละคนนะ ซึ่งต้องไม่ใช่คนตัวอ้วนด้วย อันนี้เขายกขึ้นมาใหม่นะคะ มันก็สูงมาก เราไม่สามารถขึ้นไปได้นะคะ ดูการดีไซน์ประตูบ้านสิคะ แม่เป็นแบบเอาไม้ค้ำยันเอาไว้นะ ตรงนี้ที่เห็นนี่ก็คือบันไดค่ะ เป็นสมัยก่อนเนาะเขาก็อาจจะไม่มีเทคโนโลยีอะไรมากก็ใช้วิธีการแบบนี้แหละค่ะ เอาต้นไม้มาตัดๆๆๆแล้วก็วางเรียงๆกันให้เป็นขั้นๆแบบนี้ล่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ถึงตรงนี้คือบ้านหลังใหญ่ที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้เพื่อนๆดูหลังคาสิคะ มันก็สวยดีนะ ว้าวว้าวว้าว โอเค ตรงนี้ทางเดินนะคะ เขาก็มีแบบ ทำเป็น slope ให้ โอ้ ข้างในใหญ่มากเลยค่ะ ว้าว แต่ว่าที่ได้เลยนะ ตอนนี้ก็คือ feeling ของแบบ อารมณ์เหมือนมีอะไรไหม้อะ มันมีกลิ่นไม่ไหม้อยู่
Let's get together now. 花咲く季節 Let's get together now. 一緒に行こう Let's get together now. 明日も元気 Let's get together now. また会えるよね。